ซื้ออันนี้ให้หน่อย
อืม โอเค เตรียมพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปไหน
ที่เขื่อนแม่กวงค่ะ
เย้เดี๋ยวไปเล่นน้ำที่เขื่อนแม่กวงกันนะครับ
ไหน
แต่เองบ้างมั้ง
ถึงแล้ว
นี่
รถเยอะมาก
ขนของไปกินนะครับ
กำลังกินอยู่ กำลังกินอยู่
ติดหัว
เมื่อกี้ก็ไปฉีด
<laughs> เฮ้ยรถจู่โจมรถจู่โจมโอ้ยอาวุธมันรุนแรงเว้ยอาวุธมันรุนแรง <laughs>
น้ำอย่างเย็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็หายเด่น เออ เย้ อยู่กลางแม่น้ำ อ๋อเย้เย้
ก็มีตะเกียง
จะอยู่ห่างๆ เออสู้ๆมาลุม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  เต้นเต้นเต้นเลย เต้นเลยโอ้ดาว ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนหินหรอมาดูดิ ไม่มีก้อนหินเลยแถวเนี้ยเออมีอยู่มีอยู่เนาะ ไม่ได้ฉีด มาอันนะ เต้นเร็ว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  เต้นเร็วเต้นเร็ว เต้นสิเต้นสิ
มีน้องฟรีสไตล์แล้ว
ไปไหนไม่ได้ปะ แต่เขาเรียกก็โอเคนะมันเซ็กซี่ดี เนาะ <laughs> อันนี้คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ คนเริ่มมาแล้ว อ่ะ เจ็ดเพลงแบตจะหมด
หรือว่าเพลงเข้ามา
แบตจะหมดแล้วอ่ะ
เพลงเกาหลีเพลงญี่ปุ่น
Fly away fly away ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับ แล้วเราไปไหนครับ ไหนเราจะไปไหน ไปปลายของน้ำครับโคตรเชี่ยวเลยโอ้โห หลบหลบหลบ โอ้นี่ต้นน้ำไหลไหลเชี่ยวบ้าง ไหลเชี่ยวบ้าง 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 โอ้โห เหมือนอะไรเหมือนขึ้นทะเลเลยเราไปทะเลนี่คือทะเลเทียมนะ โอเค นี่เรามาถึงแล้วน้ำโคตรเชี่ยว โอ้โหโอ้โหตัวไว้ตัวไว้ โอเคไปไปดีกว่า ไปดีกว่าโอ้โหตัว ไปไปไป โอ้โหไหลเชี่ยวมาก ขาดูขาดูขาได้เนี่ย หัวนี่โอ้โหค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ไปเลยไปฮะ ดูน้ำโคตรเชี่ยว เป็นไงบ้างม่วนบ้าง ตอนนี้เราเรากำลังนั่งเดินอยู่ ว้าวโอ้ โหไหลไปแล้วไหลไปแล้ว โอ้โหนี่อันนี้เชี่ยวอันนี้เชี่ยว ว้าว เฮ้
ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ลำพูนนะคะ กลับไปเที่ยวหาแม่ทา
ไปไปเที่ยวลำพูนกันเลย
ที่ลำพูนกันค่ะ
ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
เรากำลังจะไปทำบุญวันเกิดของแหวนนะคะ
ไปแล้วไป ทำบุญวันเกิดแม่น้อยที่วัดนะครับวัดม่วงโตนี่รอคุณแม่อยู่ เอ๊ะไปเดินทางได้ <laughs> Let's go
ถ่าย
ผัดอะไรอ่ะ
นะ
ผัดไหม
มัดมัด อืม
อ๋ออ๋อ อ๋อแม่คะ
สบายดี
เดี๋ยวหนูออกก่อนนะแม่
เอ๊ะเอ๊ะเข้ามาวัดเลย
ไปมามา
อ๋อ งามได้ แต่คอ เนี่ยลูก
ได้เป็น
จืด
เจดีย์
กลางไอ้เจ้า เป็นลูกลุงซูมนะกะลูกควายลุงซูม
มาทำบุญวันเกิดเนาะ
น้ำมันเกิดลูกแหวนลูกแฟน
วันเกิด
ลูกควายลูกควาย ใช่เลย
ลูก ครับ แมวเยอะนะ แมว แมว
ฮักแมวเขาฮักแมว
เยอะเยอะมาดู
ขอข้ามไปขอข้ามไปไปสักตัวหน่อย
<laughs> ดู ทำบุญวันเกิดเสร็จแล้ว ทำบุญวันเกิด
เหมือนกันเปล่าจะเป็นเจดีย์กับพระใช่ไหม
อ่ะ
เหมือนกันไหม
เหมือนไหม
เหมือนกัน
เหมือนแหละ
เออนึกว่าลูกอินเดีย เอาแขวนคอ
เลยอ่ะ
ถึงแล้ววะ
พอไปถึงไอ้ก็ฟังเออ
ว่าอะไรไหมเข้าดูไหมเข้าดูไหมนะ
เป็นมื้อเที่ยงเดี๋ยวพวกเขาน่าจะออกไปแล้วเขาน่าจะมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว
สั่งมาสองจานสั่งข้าวมาสองจาน หมุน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  เย้
เย้
บาย
บ๊ายบา
บาย
ย
ฉลองวันเกิดแหวนน้อยเสร็จแล้วที่ลำพูนครับ เดี๋ยวไปกินฉลองที่เชียงใหม่ต่อไปกินบุฟเฟ่ต์
อ้าว
ไม่อดกินบุฟเฟ่ต์
ไม่เป็นไร
บา
อ้าวโชคด
ย โชีคด
วันเกิดวันีนี้ขอให้ แหวนอยู่สุขสบาย ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ขอให้เจริญเจริญยิ่งยื่นขึ้นด้วย
ร้องเพลงร้องเพลงได้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอ
Happy birthday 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 Happy birthday
อยากร้องเพลงนะอยากร้องเพลง บาย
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 กินบุฟเฟ่ต์ฉลองวันเกิดนะครับใน ใช่ไหม ก็มาด้วยแท็กซี่อยู่ไหนไม่มาเหรอ
ไปแต่ก็ ไปสอนเด็ก
เด็ก
แบ่งเอาเนื้ออย่างละหนึ่งที่มันไม่เป็น
ทำอะไรเลยมาเดี๋ยวปิ้งให้
อะไรนะเยอะมากเลย
แต่เครื่องเคียง